สาวกในครั้งพุทธกาลเขาสอนเขาบอกคำใครเขาพูดคำพระตถาคตเขาพูดพุทธวจนะ เช่นพระสารีบุตรไปถามธรรมะพระอัสสชิสมัยก่อนบวช เห็นพระอัสสชิ <coughs> เดินบิณฑบาตงดงาม นะ ก็คิดว่าคงมีธรรมะที่ดีนะก็ไปถามขอธรรมะสั้นๆพระอัสสชิตอบว่าอย่างไร พระอัสสชิก็ตอบบอกตถาคตตรัสว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะทำได้เกิดแต่เหตุถ้าเหตุดับ เป็นอย่างนี้นะ พระอุทายีไปถามพระอานนท์ ท่านอานนท์สันทิฏฐิกนิพพานมันหมายถึงอะไรพระอานนท์ก็บอกอ๋อพระตถาคตตรัสว่าอย่างนี้ ทุกคนจะใช้คำพระศาสดา ในการตอบคำถามหมดแล้วพระพุทธเจ้าเนี่ย รู้ความคิดความเห็น ของมนุษย์ทั้งโลกของพรหมโลกของเทวโลกรู้หมดเนี่ย นะ รู้ว่ามนุษย์ทั้งโลกเนี่ยมีความเห็นหกสิบสองแบบ ที่ท่านบัญญัติทิฏฐิหกสิบสองใช่ไหม <coughs> พรหมคิดอะไรนิดเดียวรู้เลย นะ มีพรหมคนหนึ่งคิดว่าไม่มีภิกษุรูปไหนขึ้นมาที่พรหมชั้นนี้ได้ นะคิดแค่นั้นเนี่ยผู้เจ้าไปนั่งสมาธิบนหัวพรหมเลย นะ <laughs> พระโมคคัลลานะนั่งผู้เจ้าไปไหนเนาะอ้าวไปโน่นไปบ้าง พระโมคคัลลานะขึ้นไปนั่งสมาธิบนหัวพรหมบ้าง นั่งข้างผู้เจ้าต่ำกว่าผู้เจ้านิดหนึ่งนะ พระมหากัสสปะปะนั่งมาเอ๊ะไปไหนกันหมดนะอ้าวไปบ้างพระมหากัปปินะไปบ้างพระรุทธะไปบ้างนะขึ้นไปเยอะแยะนะ พรหมก็บอกว่าทำได้แค่นี้เหรอ พระโมคคัลลานะบอกว่ามีอีกหลายร้อยนะ <laughs> เห็นไหมใครคิดอะไรรู้อะไรนิดเดียวนะผู้เจ้าทราบหมดนะ พระองค์เป็นสัพพัญญูรู้ทุกเรื่อง แต่สาวกทั้งหลายไม่ได้เป็นสัพพัญญู นะ สาวกทั้งหลายเป็นเพียงมัคคานุคาผู้เดินตาม ถึงเธอจะเป็นพระอรหันต์ที่เลิศทางปัญญาปัญญาวิมุตติหลุดพ้นด้วยปัญญาก็ตาม เอาแผนที่พระพุทธเจ้าไป นะเดินให้ดีให้เก่งมีความเพียรให้มากถึงที่หมายเป็นพระอรหันต์แล้วอย่ามาแก้คำพูดพระพุทธเจ้านะไม่มีสิทธิ์ใช่ไหม ห่างชั้นกันมาก เพราะฉะนั้นนี่คือขีดจำกัดของสาวกที่เราต้องทราบ เราถึงจะจะเห็นความสำคัญว่าทำไมจะต้องศึกษาคำพระพุทธเจ้ามีประโยชน์อะไร ใช่ไหมอืม เพราะว่าคำพุทธเจ้าไม่มีข้อผิดไม่มีข้อพลาด และสาวกเป็นเพียงผู้เดินตามเท่านั้น เราต้องมีศรัทธามีเยื่อใยในพระตถาคตให้มากกว่านี้เพราะบางทีเราเกิดห่างจากพระเจ้า สองพัน กว่าปี เราเกรงใจสาวกมากกว่าเกรงใจพระเจ้าแล้วทุกวันนี้นะ นั้นต้องกลับไปเกรงใจผู้เจ้าให้มากนะเกรงใจผู้เจ้าให้มากด้วยอย่างไรด้วยการเข้าไปศึกษาคำของท่าน ด้วยการนำคำของท่านไปประพฤติปฏิบัติและก็ถ่ายทอดคำของท่านออกไปนะ เพราะแต่ก่อนเนี่ย อรหันตสาวกทั้งหลายเนี่ยเขาถ่ายทอดคำพระเจ้าพระอรหันต์หกสิบรูปแรกที่ไปประกาศพระศาสนาทั่วโลกเขาประกาศคำใคร เขาประกาศคำพระพุทธเจ้าเธอจงนำธรรมะที่ไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดสมบูรณ์ด้วยอรรถะและพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิงไปประกาศ นะไม่ใช่เอาความเห็นตัวเองไปประกาศ เอาความเห็นพระตถาคต ว่ามี ผู้ที่ตรัสรู้ นะเองโดยชอบเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะเกิดขึ้นแล้วในโลกสอนอริยสัจสี่อย่างนี้สอนมรรคมีองค์แปดอย่างนี้ นะ ประกาศธรรมะอย่างนี้นะธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเป็นยังไงอาทิตตปริยายสูตรเป็นยังไงนะอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นอย่างไร บอกสอนอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นเขาคิดเองหรือเปล่าสาวกทั้งหลายไม่ได้คิดเองจำจากพระพุทธเจ้ามาแล้วเอามาปฏิบัติแล้วได้ผลแล้วเอาไปถ่ายทอดเข้าใจไหมนั้นเขาถ่ายทอดคำพระตถาคต อาตมาก็ต้องก๊อปปี้เหมือนกัน นะ อาตมาก็ต้องก๊อปปี้สาวกในครั้งพุทธกาล ถ่ายทอดคำพุทธเจ้าโดยตรงนะ ให้ดีที่สุดให้เหมือนที่สุดเพื่อทรงไว้ซึ่งพระสัทธรรมเพราะว่า ถ้าเราถ่ายทอดไม่ตรงไม่เหมือนพระสัทธรรมจะเสื่อมสูญ นะ โยมฝั่งนี้ พูดขึ้นมาสักคำหนึ่งแล้วก็กระซิบต่อกันไปเรื่อยๆ ถึงปีกโน้นอาตมาว่าเพี้ยนไปพอสมควรนะ <laughs> แต่นี่เรา ก๊อปปี้กันมาดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ถ่ายทอดกันมา สองพัน กว่าปีถ้าโยมถ่ายทอดไม่ดี เพี้ยนแน่นอน นะเพราะฉะนั้น ต้องก๊อปปี้ดีๆนะเพราะนั้นทุกคนต้องทรงจำไม่ว่าจะเป็นภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาก็ตาม สาวกสาวิกา <coughs> ทุกระดับ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกผู้ประพฤติพรหมจรรย์อุบาสกผู้บริโภคกามอุบาสิกาผู้ประพฤติพรหมจรรย์อุบาสิกาผู้บริโภคกาม หกระดับ ต้องช่วยกันถ่ายทอดพุทธวจนะเป็นอย่างดี นะ เพราะถ้าไม่ดีเสื่อมแน่นอนนะ <coughs> ซึ่งพระองค์ตรัสไว้ว่าในอนาคตกาลเนี่ยจะมีภิกษุที่ไม่สนใจคำตถาคต แปลกไหมจริงๆภิกษุต้องสนใจคำตถาคตสิไปสนใจคำใคร แต่กลับมีอยู่นะ และจริงๆถ้าเราดูแล้วเนี่ย เป็นจำนวนมากพอสมควร เมื่อไม่สนใจคำตถาคตก็ไม่บอกสอนคำตถาคตออกไปแต่กลับไปศึกษาไปเล่าเรียนนะไปบอกสอนในคำที่คนแต่งขึ้นใหม่ นะหรือคำของสาวก นะ พระตถาคตเปรียบเหมือนกลองศึกของกษัตริย์พวกทัสสลหะชื่ออนากะ กลองอนากะนี้เมื่อตีไปตีไปในที่สุดก็แตกแต่กษัตริย์ทัสสาลหะก็เอาเนื้อไม้ใหม่ทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตกนะ ทำอย่างนี้ทุกคราวไป ในที่สุด เนื้อไม้เดิมของตัวกลองก็หมดสิ้นไปเหลืออยู่แต่เพียงเนื้อไม้ใหม่เท่านั้นนะฉันใดก็ฉันนั้นนี้เป็นความอันตรธานของคำของพระตถาคต อันเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ่งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาจักมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ <coughs> นี่พระเจ้าบอก ล่วงหน้าไว้เมื่อ สองพัน กว่าปีแล้วในอนาคต นะ และพระองค์จึงตรัสว่าสุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอนมีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนเนี่ยควรศึกษาเล่าเรียน นะอย่าไปศึกษาอย่าไปเรียนอย่าไปฟังในคำที่คนแต่งขึ้นใหม่แต่ให้ฟังเรียนศึกษาคำตถาคต ดูถูกพระหลานในครั้งพุทธกาลเกินไปหรือเปล่า พระหลานในครั้งพุทธกาลมีเป็นร้อยเป็นพันใช่ไหม แต่ผู้เจ้าก็ปั้นมากับมือใช่ไหม และมีใคร ทักท้วงผู้เจ้าไหมบอกแม่คำผมว่าดีใช้ได้เหมือนกันนะไม่มีใครกล้าแย้งผู้เจ้าเห็นไหมผู้เจ้าบอกฟังแต่คำตถาคต ทุกคนครับผมหมดเลยนะเชื่อปฏิบัติตามเดินตามหมดแม้แต่ตถาคตจะก้าวเท้าลงไปในหล่มโคลน ทุกคนก็จะก้าวเท้าตามไปมั่งเพราะเชื่อว่าตถาคตก้าวไม่ผิดแน่นอน เห็นไหม และถ้าเราศึกษาแต่คำของพระตถาคตตถาคตภาสิทธิ์ พระองค์บอกว่าจะจัดเป็นบริษัทที่เลิศที่สุดที่เรียกว่าปฏิปุจฉาวินีตาปริสาโนอุกาจิตวินีตา บริษัทที่มีการ ใช้แต่คำของตถาคตเท่านั้นในการ ศึกษาและประพฤติปฏิบัติ นะ เราเริ่มเห็นความสำคัญของคำพุทธเจ้าขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเห็นไหม นะคำพุทธเจ้ามีความสำคัญมาก นะ แต่เราปัจจุบันกลับทอดทิ้งคำของพุทธเจ้าอยู่ในตู้ ไม่เคยเปิดเลย นะ ทุกวันนี้นะใครเคยอ่านพุทธวจนะกันบ้างเนี่ย นะ ถ้าให้ยกมือคงมีเปอร์เซ็นต์น้อยอยู่เนาะ <laughs> อยู่มาถึงทุกวันนี้ใช่ไหม หลายสิบปีแล้วเอ๊ะเจอคำพุทธเจ้าเพียวๆบ้างหรือยัง นะ นะที่เป็นคำต่อคำโดยไม่มีข้อผิดพลาดไม่มีข้อผิดเพี้ยน ท่านพุทธทาสเห็นประเด็นนี้น่าจะเป็นองค์แรกนะยังไม่เคยเห็นใครในโลกเหมือนกันนะใช้เวลายี่สิบสองปีในการทำหนังสือเล่มนี้ออกมานะ <coughs> ห้าเล่ม ดึงธรรมะจากพระโอษฐ์อริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคต้นอริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคปลายปฏิจจสมุปบาทจากพระโอษฐ์พุทธประวัติจากพระโอษฐ์ขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์นะ นั้นตรงนี้เป็นพุทธวจนะโดยตรงนะที่ดึงมาจากพระไตรปิฎกบาลีสยามรัฐ นะ อาตมาก็นำมาตรวจแก้ให้เรียบร้อยอีกทีเพราะเดี๋ยวนี้มีคอมพิวเตอร์จะได้ไม่ตกหล่น อาตมาก็จะมาเจอ พระสูตรพุทธวจนะที่ท่านพุทธทาสยังไม่ได้ดึงมาเช่นโพชฌงค์สิบสี่เคยได้ยินไหมอาจจะไม่เคยได้ยินเคยได้ยินแต่โพชฌงค์เจ็ดนะโพชฌงค์แก้จิตหดหู่แก้จิตฟุ้งซ่านนะ กายนครอีกหลายๆนัยยะ เช่นพระองค์ตรัสว่าผู้ใดบริโภคกายคตาสติผู้นั้นชื่อว่าบริโภคอมตะธรรม ผู้ใดซ่องเสพกายคตาสติ ผู้นั้นชื่อว่าได้ซ่องเสพอมตะธรรม ชนเหล่าใดเบื่อกายคตาสติอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นเบื่อแล้วนะเพราะนั้นอย่าเบื่อกายคตาสติอย่าเบื่อการตั้งจิตไว้กับกายกับปัจจุบันอย่างนี้ นะ แล้วเราก็ทำหนังสือนี้ให้เป็นรูปแบบของซีดีเพื่อที่จะให้กระจายไปได้กว้างไกลและรวดเร็วนะแล้วก็ นำมาเผยแผ่นะสำหรับบุคคลที่สนใจและต้องการข้อมูลจริง บางคนเห็นโอ้โหเล่มโตหนาสงสัยไม่มีแรงอ่านนะหมดแรงก่อนเห็นความหนาก็กลัวแล้วนะแต่อาตมาบอกว่า อย่าไปกลัวเรื่องของความหนา หนาบางไม่เกี่ยงถ้าบางแล้วผิดก็อย่าไปอ่าน ถ้าหนาแล้วถูกต้องอ่านที่หนานะ โยมหยิบแผนที่ อยากจะไปถึงที่หมายแผนที่มันผิดน่ะคุ้มไหมล่ะ นะ ถ้าแผนที่นี้เล่มมันหนาแต่มันข้อมูลถูกต้องโยมก็ต้องเอานะคว้าของจริงไว้ก่อนนะ ไม่เคยมีใครพูดข้อมูลจริงกับข้อมูลที่คลาดเคลื่อน พูดแต่ว่าหนาบางพูดแต่ว่ายากง่ายนะภายใต้ลายแทงที่ถูกต้องเนี่ยมันจะต้องฝ่าลูกลังฝ่าลมโคลนฝ่าขวากหนามโยมก็ต้องเอาอะนะใช่ไหม เพื่อให้ได้ถึงที่หมายที่ถูกต้องเพราะมันเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้น อันดับแรกก่อนจะหยิบแผนที่นี้มาเดินต้องดูก่อนว่าแผนที่ถูกหรือเปล่าหรือแผนที่ผิด มรรควิธีที่ถูกมีมรรควิธีที่ผิดมียากมีง่ายมี นะ เพราะฉะนั้นถ้าโยมไปหยิบมรรควิธีที่ <coughs> ผิดหรือมรรควิธีที่ยากโยมก็ถึงที่หมายช้าใช่ไหม เหมือนกับผู้เจ้าอุปมาโยมต้องการได้ไฟแต่โยมดันเอาหยิบไม้สดมาสีกัน <laughs> เรียบร้อย ขยันไหมขยันขยันนะนั่งสีทั้งวันเลยแต่ไม่ได้ไฟ นะ แต่ผู้เจ้าบอกถ้าเธอ หยิบไม้แห้งมาสีก็ไม่นานหรอกนะแป๊บเดียวก็ได้ไฟมีความเพียรเหมือนกันเท่ากันนี่คนคนหนึ่งได้ไฟแล้วอีกคนหนึ่งยังไม่ได้ไฟ อาตมาก็จึงต้องทำหนังสือออกมาอีกหนึ่งเล่มมักง่ายมักวิธีที่ง่ายไม่ใช่มักง่ายนะ เล่นคำนิดหน่อยนะเขียนตัวโตว่ามักกับคำว่าง่ายนะ <coughs> ในนี้ ดูหน้าปกซะก่อนว่า มีมรรควิธีที่ทางขรุขระไปสู่ไฟนะอ่าอันนี้มิจฉามรรค เส้นทาง ที่เป็นสัมมามรรคมีภายใต้สัมมามรรคก็มีตรงมีอ้อมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ ไปสู่ธรรมจักรตรงนี้นะเพราะฉะนั้นพระเจ้าตรัสไว้ นะกับภิกษุทั้งหลายมี มิจฉาปฏิปทามีสัมมาปฏิปทามีเพราะฉะนั้นมิจฉามรรคนะมิจฉาทิฏฐิสัม มิจฉาสังกัปปะมิจฉาวาจามิจฉากัมมันตะมิจฉาชีวะมิจฉาวายามะมิจฉาสติมิจฉาสมาธิมีหมด นะทางผิดมี สัมมามรรคมี เพราะนั้น เลือกเครื่องมือให้ถูกต้องซะก่อนอันดับแรก นะอย่าหยิบสเปะสปะหยิบโน่นหยิบนี่ <laughs> ไปหยิบเอามรรควิธีที่ผิดไป นะอันนี้ช่วยไม่ได้นะ <laughs> เพราะนั้นนี่พยายามจะ ย่อยเรื่องต่างๆออกมา และเรื่องที่สอนกันค่อนข้างมากคือเรื่องของอานาปานสติ นะก็สอนกันไปเยอะแยะหลากหลายนะ หลากหลายแห่งหลากหลายที่ นะบ้างก็สอนแล้วบอกว่าต้องให้สั่นมากๆนะต้องเขย่าตัวถึงจะสงบนะ อาตมาถามไม่เหนื่อยแล้วเนี่ยนั่งเขย่ากันนะ มันก็มีสอนหลายแบบ ก็เลยต้องทำขึ้นมาอีกหนึ่งเล่มเหมือนกันนะอานาปานสติ นะโดยพระตถาคตอีกเช่นกันนะ รวบรวม พุทธวจนะที่เกี่ยวกับอานาปานสติให้อาวุโสโตโต้นี่นะดึงออกมาทั้งหมดดึงข้อมูลจากบาลีสยามรัฐ ที่เป็นพุทธวจนะ ล้วนที่ตรัสเกี่ยวกับอานาปานสติมียี่สิบห้าพระสูตรนะ จะรวมอยู่ในนี้หมดแล้ว นะทั้งชีวิตผู้เจ้าตรัสไว้แค่นี้ทั้งชีวิตผู้เจ้าตรัสไว้แค่นี้ และโยมจะได้ทราบว่าถ้าโยมไปกราบพระพุทธเจ้าณวันนี้ผู้เจ้าก็จะตรัสให้โยมฟังแค่นี้ พระเจ้าจะตรัสแค่นี้หมดแล้วทั้งชีวิตของผู้เจ้านะ นั้น เอาไปศึกษาซะยังพิมพ์ไม่เสร็จอีกเช่นกัน <laughs> Wait and see นะ แล้วถ้าโยมบอกว่า คำพระพุทธเจ้ายากสูงเกินไกลเกินนั่นไม่ใช่ นะศีลห้ายากไหมศีลห้า ไม่ยากเราก็ทำได้เผลอๆวันนี้เราหลายคนถือศีลแปด นะ นั้นพระเจ้าเนี่ยมีธรรมะง่ายยากครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์หมด นะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมาใครบัญญัติพระตถาคตบัญญัติ ธรรมะง่ายมียากมีอยู่ที่เราหยิบไปใช้ให้เหมาะสมกับ อินทรีย์บารมีของเราภูมิปัญญาความรู้ของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเปิด แล้วยากผ่านไปเลยนะผ่านไปเลยไม่ยากนะไม่ยากไอ้ยากผ่านไปนะในนี้มันมีทั้งยากทั้งง่าย ไม่มีใครมาเลือกนะ เก็บเรื่องง่ายเรื่องอะไรไว้ให้โยมเนี่ยโยมต้องแกะเอาเองนะอันนี้เป็นความยากนิดหนึ่งที่เราต้องแกะเอาเอง เพราะฉะนั้นค่อยๆทำไปทำไปทำไปเรื่อยๆอ่านไป <coughs> เดี๋ยวก็เจอเองนะตรงที่เราเข้าใจ จากตรงที่เราเข้าใจเราก็อ่านไป จะไปเสริมตัวที่ยังไม่เข้าใจไปเรื่อยๆเพราะคำของพระเจ้าสมบูรณ์บริบูรณ์ นะเป็นคำที่ครบถ้วนมีคำตอบในการและการเสร็จอยู่ในนี้ ถ้าโยมไปอ่านคำสาวกโยมเจอข้อสงสัยโยมจะไม่สามารถ หาคำตอบ ในนั้นได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งหมดแต่จะหาได้ในพุทธวจนะ นะ เราก็เห็นใจสำหรับผู้ที่ กว่าจะไปนั่งแกะตรงนี้ก็เลยทำมาให้อีกหนึ่งเล่มอีกเหมือนกัน นะ เป็นหนังสือตัวอย่างฆราวาสชั้นเลิศ นะอันนี้จะรวม เรื่องง่ายๆนะเรื่องที่ อ่านแล้วก็เข้าใจกันเลยนะเช่นว่า อืม <coughs> ฆราวาสชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นบวรชั้นสูงสุดคืออย่างไรหากินโดยเป็นธรรมโดยไม่เครียดคัดนะหากินเป็นธรรมนะแล้วอย่าเคร่งเครียดนะ ทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ ไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น นะโยมจะมีรถมีบ้านมีทรัพย์สินเงินทองก็มีได้แต่มีอย่าไปลุ่มหลงกับมันมากเห็นโทษมันด้วยนะมีปัญญาถอนความยึดมั่นถือมั่นออกจากมันด้วยไม่งั้นมันจะสร้างทุกข์ให้เรานะ ในนี้จะมีหลายอย่างการสิ้นกรรมก็มีวิธีสิ้นกรรมนะพ้นจากกรรมได้อย่างไรนะ การทำสังฆทานเป็นอย่างไรนะ การมีชีวิตคู่ที่ดีเป็นอย่างไรนะ ชายชายเทวดาอยู่กับหญิงผีนะ <laughs> ชายผีอยู่กับหญิงเทวดานะ ชายผีอยู่กับหญิงผีชายเทวดาอยู่กับหญิงเทวดาเป็นยังไงนะ พระเจ้าจะตรัสไว้หมดนะ นี่อันนี้เป็นเรื่องของฆราวาสชั้นเลิศการมีวาจาดุจสะใภ้ใหม่เป็นอย่างไรนะสะใภ้ใหม่เป็นยังไง นะเกรงใจเขาหมดเลยนะนะนอบน้อมดีมากเลยพระเจ้าบอกนี่ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนหญิงสะใภ้ใหม่อันเขาเพิ่งนำมาชั่วคืนชั่ววัน <coughs> ตลอดเวลาเท่านั้นก็ยังมีความละอายและความกลัวที่ดำรงไว้ได้อย่างเข้มแข็งในแม่ผัวบ้างพ่อผัวบ้าง ในสามีบ้างแม้ที่สุดแต่ในทาสกรรมกรคนใช้เจอคนใช้ก็ยังนอบน้อมนะ <laughs> ครั้นล่วงไปโดยสมัยอื่นนะ เพราะอาศัยความคุ้นเคยกันหญิงสะใภ้นั้นก็ตวาดแม่ผัวบ้างพ่อผัวบ้างแม้แต่กับสามีว่าหลีกไปหลีกไปพวกแกจะรู้อะไรนี้ฉันใดนะภิกษุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันนั้น ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้ออกบวชจากเรือนเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนได้ชั่ววันชั่วคืนตลอดเวลาเพียงเท่านั้นหิริและโอตตัปปะของเธอนั้นยังดำรงอยู่ได้อย่างเข้มแข็งในภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา แม้ที่สุดแต่ในคนวัดและสามเณรนะพระบวชใหม่นะเป็นอย่างนี้หมดเลยนะคนวัดสามเณรนี่ ตัวลีบหมดเลยนะอ่า ครั้นล่วงไปโดยสมัยอื่นเพราะอาศัยความคุ้นเคยกัน เธอก็กล่าวตวาดอาจารย์บ้างอุปัชฌาย์บ้างว่าหลีกไปหลีกไปพวกท่านจะรู้อะไรดังนี้นะ ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอทั้งหลายพึงกระทำการศึกษาสำเนียกอย่างนี้ว่า เราจักอยู่อย่างมีจิตเสมอกันกับหญิงสะใภ้ใหม่ผู้มาแล้วไม่นานดังนี้เพราะฉะนั้นให้มีวาจาดุจสะใภ้ใหม่นะที่เพิ่งมาเมื่อไม่นาน นะ เราจะ เป็นผู้มีความอ่อนน้อมนอบน้อมมีสัมมาคารวะอย่างนี้ นะ พระท่านก็จะขึ้นบาลีสยามรัฐให้เพื่อ รองรับข้อมูลจากที่อาตมาได้บอกสอนเอาไว้นะตรงนี้ เพราะฉะนั้นนี่แหละคือ คือความสำคัญของคำพระพุทธเจ้านะ ความสำคัญตรงนี้ ถ้าเราไม่ ช่วยกันนะไม่เห็นความสำคัญ คำพระเจ้าจะค่อยๆสูญหายไปจากโลก นะข้อวัดต่างๆกัลยาณวัตรที่งดงามของพระตถาคตคืออริยมรรคมีองค์แปด จะสูญหายไปจากโลกนะพระองค์จึงบอกว่าพวกเธอทั้งหลายอย่าเป็นบุรุษคนสุดท้ายในกัลยาณวัตรของเราเลย นะ ความขาดสูญแห่งกัลยาณวัตรนี้มีในยุคแห่งบุรุษบุรุษใด บุรุษนั้นชื่อว่าเป็นบุรุษคนสุดท้ายแห่งบุรุษทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายอย่าเป็นบุรุษคนสุดท้ายในกัลยาณวัตรของเราเลยนี่พระองค์บอกไว้เมื่อ สองพัน กว่าปีแล้วนะอ่าวันนั้นช่วยกัน ประคองรักษานะ ผู้มี อำนาจมีกำลังมีสัมมาทิฏฐิ นะ ล้วนแต่ช่วยกันปกป้องนะ รักษาและเผยแผ่คำพระศาสดาทั้งนั้น ดูพระอรหันต์ในครั้งพุทธกาล นะที่พระมหากัสสปะทำการสังคายนาประชุมกันห้าร้อยรูป เขาสังคายนาเพื่อ ทรงจำคำของใครเอาไว้สวดคำของใครเอาไว้ก็คือ คำพระตถาคต เมื่อผู้เจ้าปรินิพพานแล้วนะ พระมหากัสสปะขอสังคายนานะรวมพระอรหันต์ห้าร้อยรูป อ่ะอุบาลี จำอะไรที่พระเจ้าพูดได้บ้างด้านวินัยเก่งวินัยพูดมาสิ พระอานนท์จำอะไรที่พระเจ้าพูดได้บ้างพูดมาสิทุกคนช่วยกันระลึกถึงคำพระเจ้าพูดมาเพราะพระเจ้าปรินิพพานแล้วไม่มีใครมาบอกสอนอีกต่อไปแล้วนะซึ่งเป็นคำบอกสอนที่ไม่มีข้อผิดพลาด นะ จากนั้นก็สวดขึ้นพร้อมๆกันทรงจำและถ่ายทอดกันมา สองพัน กว่าปีนะปีต่อปีต่อปีมาเรื่อยๆนะพระเจ้าโศกมหาราชนะ ช่วยอีกนะสลักในหลักศิลาเลยในเสาหินใช่ไหมแล้วส่งสมณทูตไปเก้าสายกระจายไปทั่วโลก สองแห่งมาในศรีลังกาในโซนสุวรรณภูมิ <coughs> นะก็บันทึกกันในใบลานใบข่อยกันไป นะ มาสู่ยุคทวาราวดีหริภุญชัยมาสู่ยุครัชกาลที่หนึ่ง เก็บรวบรวมนะข้อมูลเหล่านี้ไว้ในหอมณเฑียรธรรมที่วัดพระแก้วนะ มาสู่ยุครัชกาลที่ห้านะมีเทคโนโลยีการพิมพ์หนังสือเข้ามาครั้งแรกในโลกรัชกาลที่ห้า รวบรวมเป็นจัดเป็นการพิมพ์ครั้งแรกในโลก บาลีสยามรัฐแจกจ่ายออกไปสองร้อยหกสิบกว่าแห่งทั่วโลกนะอ่า เพราะนั้น กษัตริย์ก็ตามผู้ปกครองบ้านเมืองก็ตามเขาช่วยกันปกป้องคำพระพุทธเจ้าช่วยกันศึกษาช่วยกันรักษาช่วยกันประพฤติปฏิบัติตามคำพระตถาคตเห็นไหมคำพระพุทธเจ้าจึงอยู่ได้มาจนถึงพวกเราทุกวันนี้เพราะฉะนั้นจากวันนี้ไปพวกเรา ต่างเป็นกำลัง ให้แก่พระศาสดา นะทุกคนรวมทั้งอาตมานะท่านแม่ชีสันสนีนะและทุกๆคนในที่นี้ ใช่ไหม ใช่นะ <laughs> ต่างต้องช่วยเป็นกำลังให้กับพระศาสดาของเรานะด้วยการนำ พุทธวจนะไปศึกษาไปอ่านยากก็ต้องทน นะ <laughs> ศึกษาอ่านทบทวนอ่านใคร่ครวญไปเรื่อยๆและนำไปประพฤติปฏิบัตินะและถ่ายทอดบอกสอนต่อไปนะนี่แหละความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรมจะเกิดขึ้นไม่งั้นสูญหายแน่ทุกวันนี้เรามีพิธีกรรม สิ่งที่ปนเปื้อนเข้ามาในพุทธศาสนามากพอแล้วนะค่อยๆเขี่ยออกไปนะเราก็ ไม่ได้ไปจะไปเปลี่ยนใครหรอกนะแต่ใครเห็นดีเห็นงามเห็นว่าคำพระศาสดานั้นเลิศประเสริฐ สมควรที่จะนำไปศึกษานำไปประพฤติปฏิบัติตาม นะยอมรับในความเป็นสัพพัญญูของท่านนะก็เข้ามานะ เข้ามาศึกษาเข้ามาดู นะเข้ามาฟัง และนำไปประพฤติปฏิบัตินะ อันนี้เชิญชวนกันเต็มที่เลย <laughs> และวันนี้นำมาแจกให้ด้วยนะ
ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่าง กถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ